มาดูกันว่าในพรีเมียร์ลีกแต่ละสนามขายเบียร์ยี่ห้อไหนอะไรบ้าง ผู้สนับสนุนหลักของพรีเมียร์ลีกกินเนสสนับสนุนพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ฤดูกาล 2024/2025 เป็นต้นมากินเนสเข้ามาเป็น Official Beer ของพรีเมียร์ลีกแทนที่บัดไวเซอร์ทำให้เราจะเห็นแบรนด์นี้เด่นชัดมากในการถ่ายทอดสดและกิจกรรมต่างๆ รวมถึงมีกินเนส 0.0 แบบไม่มีแอลกอฮอล์โปรโมทควบคู่กันไปด้วย อาร์เซนอลอาซาฮิซูเปอร์ดรายเบียร์ญี่ปุ่นเจ้านี้เป็นพาร์ทเนอร์หลัก และมีขายทั่วสนามเอมิเรตสเตเดียมรวมถึงในสนามซ้อมด้วย แมนเชสเตอร์ซิตี้อาซาฮิซูเปอร์ดรายเช่นเดียวกับอาร์เซนอลแมนซิตี้เปลี่ยนมาใช้อาซาฮิเป็นเบียร์หลักในสนามเอติฮัดสเตเดียม มีบาร์ที่ชื่ออาซาฮิซูเปอร์ดรายทันเนลคลับด้วย ลิเวอร์พูลคาลสเบิร์กเป็นตำนานคู่บุญของหงส์แดงมายาวนานกว่า 30 ปี ยังคงเป็นเบียร์หลักที่ขายในแอนฟิลด์ท็อตแนมฮอสเปอร์บิวเวอร์ทาวอันนี้พิเศษมากครับ เพราะสเปอร์มีโรงเบียร์สด microbrewery ของยี่ห้อบิวเวอร์ทาวตั้งอยู่ภายในสนามท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมเลย อยู่ตรงมุมเซาท์อีสต์โดยเบียร์ดังของเขาคือ Neck Oil West Ham BrewDog คราฟต์เบียร์ชื่อดังจากสกอตแลนด์เป็นพาร์ทเนอร์หลักที่ขายในลอนดอนสเตเดียมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไทเกอร์เบียร์และคาลิงไทเกอร์เบียร์ได้เซ็นสัญญาเป็น Official Beer Partner โดยเฉพาะการเจาะตลาดเอเชีย และเริ่มมีกิจกรรมหรือจุดจำหน่ายในสนามมากขึ้น แต่ในซุ้มขายทั่วไป แฟนบอลมักจะยังเจอเบียร์ตลาดทั่วไปอย่างคาลิงหรือกินเนสขายอยู่ด้วย เชลซี
ในฤดูกาลปัจจุบัน 2025-2026 เชลซีได้เปลี่ยนพาร์ทเนอร์เบียร์รายใหม่ โดยได้เซ็นสัญญาระยะยาวกับบริษัทโมลสันคัวร์สซึ่งทำให้คาลิงกลับมาเป็นเบียร์หลักในสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ส่วนสิงห์ถึงแม้จะเปลี่ยนเบียร์กดหลักในสนามเป็นเครือโมลสันคัวร์สแต่สิงห์ยังคงสถานะเป็น global partner ของเชลซีอยู่ครับ
เอเวอร์ตัน
ในฤดูกาลปัจจุบัน 2025-2026 เอเวอร์ตันได้เปลี่ยนพาร์ทเนอร์เบียร์หลักมาเป็นบัดไวเซอร์ ซึ่งเป็นดีลใหญ่ต้อนรับการย้ายไปสนามใหม่ที่แบรมลีย์มัวร์ด็อกหรือชื่อตามสปอนเซอร์คือ Hill Dickinson Stadium ครับ แล้วช้างหายไปไหน บทบาทของช้างลดลงจากที่เป็นภาพจำหน้าอกเสื้อ หรือเบียร์หลักในสนาม กลายมาเป็น Community Partner หรือพาร์ทเนอร์ด้านกิจกรรมเพื่อสังคมแทนครับ
ส่วนคาราบาวไม่ได้สนับสนุนสโมสรไหนอย่างเป็นทางการ แต่คาราบาวได้ต่อสัญญากับ EFL ไปจนถึงปี 2027 ทำให้ชื่อการแข่งขันลีกคัพของอังกฤษจะยังคงเรียกว่าคาราบาวคัพต่อไป